น่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ได้หมูนุ่มเด้งสุดๆเลย ก็เก็บใส่กล่องได้เลย เก็บไว้ทานมื้อไหนก็ได้แช่ช่องฟรีซก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับหมูทอดกระเทียมพริกไทย สูตรหมักหมูสำเร็จรูป รสชาติแบบว่าไม่ต้องปรุงเพิ่ม เอามาผัดแป๊บเดียวได้กินของอร่อยแล้วนะคะ เป็นเมนูทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ขั้นตอนแสนง่ายเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ วิธีการหมักก็ง่ายมากๆเลยค่ะ วันนี้เจ๊ปานเลือกหมูสันนอกแบบนี้นะคะ หั่นตามทางแบบนี้ เราก็จะได้เนื้อหมูเป็นเส้นหนาประมาณนี้นะคะ อันนี้คือไซส์ตามขนาดของเขาเลย แล้วเราก็พร้อมจะเอามาปรุง เริ่มจากเหยาะซอสถั่วเหลือง น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำหวาน พริกไทย น้ำมันงา ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เจ๊ปานใส่เพิ่มความหอมหน่อย น้ำตาลทราย กระเทียมปั่นหรือกระเทียมสับ เพิ่มความอร่อยด้วยกระเทียมนะคะ หมักกระเทียมนี่จะหอมมากเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ เบกกิ้งโซดา เจ๊ปานใส่แค่แบบปลายช้อนนะคะ เบกกิ้งโซดาเนี่ยจะเป็นตัวช่วยทำให้เนื้อหมูเนี่ยนุ่มเด้งอร่อยค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้าเนื้อเข้ารสกัน เท่านี้ก็เก็บใส่กล่องได้เลย เก็บไว้ทานมื้อไหนก็ได้ แช่ช่องฟรีซก็ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ หมูหมักกระเทียมพริกไทยสำเร็จรูป ทำที่ไหนก็อร่อย แค่เอามาผัดนะคะ เราก็เก็บใส่กล่องแช่ตู้เย็น แช่ช่องฟรีซสำหรับเก็บได้นาน หรือแช่ช่องธรรมดาสำหรับจะเอาไว้ทานมื้อหน้า หรือว่า 2-3 วันก็ได้อยู่นะคะ เนื้อหมูที่เหลือเราก็เก็บไว้ก่อน ไว้ทำอย่างอื่น วันนี้เจ๊ปานทำอาหารจานเดียวนะคะ เป็นหมูทอดกระเทียมไข่ดาว ทอดไข่รอก่อนเลยค่ะ ตอนนี้เจ๊ปานก็พร้อมผัดแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำมันเลย แล้วก็หมูทอดกระเทียมพริกไทยที่หมักเอาไว้ ใส่ลงไปผัดเลยค่ะ โอ้ย หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ผัดให้เขาสุกทั่วนะคะ น้ำจากที่เมื่อกี้เราหมัก เจ๊ปานก็ใส่น้ำลงไปผสมนิดนึงนะคะ เพื่อเอามาใส่ให้เขาเนี่ย แบบแฉะคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะ น่ากินมากเลยอ่ะ หอมมากไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้ว ใช้เวลาผัดไม่นานนะคะ แป๊บเดียวพร้อมเสิร์ฟแล้ว เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ อร่อยมาก ทำง่ายด้วยค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เจ๊ปานจะเอาข้าวไปเสิร์ฟก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ